สวัสดีครับวันนี้ของนาย EP บอก EP เราเรื่องเกมเองนี่คือ ohana ปิงปองทัวร์นาเมนต์ อ้าวโอเคนี่คือ ohana ปิงปองทัวร์นาเมนต์ครับวันนี้เราจะมาแข่งปิงปองกันแต่ว่าโต๊ะตอนนี้ไม่ใช่โต๊ะมาตรฐานเลยโต๊ะมาตรฐานนี่กี่เซนนะบอล
ไม่รู้
เฮ้ยโหหลับสบอล
รู้หน่อยดิ
25 เซน
25 เซน
ความหนาความหนาความหนาโอ้ย25 เซนก็ประมาณนี้ เฮ้ยหนาไปหนาไป
วันนี้เรามีคนทั้งหมดในออฟฟิศเนี่ย14 คน 14 คนก็จะแข่งไปหาที่ 1 ที่ 1 นี้ได้เงินรางวัลเป็นเงินสดจริงๆเลย 2,000 บาท เพราะฉะนั้นก็ต้องจริงจังกับการเล่นกันหน่อยนะครับนี่คือโต๊ะนะครับเป็นโต๊ะญี่ปุ่นที่ซื้อมาเท่าไหร่ละวัน
100 กว่าบาท
100 กว่าบาท100 กว่าบาทเท่านั้นเองแล้วก็นี่ใครทำเนี่ย
ไอแพด
ไอแพททำอ้าวก็ถือว่าสวยงามอ้าวโอเคหาคนที่หนึ่งแล้วกันเราได้กันแค่3ลูกนะครับตั้งแต่ฐานแรกอะได้กันแค่3ลูกออกไปเลย3ลูกออกแล้วคนสุดท้ายเท่านั้นถึงจะมาเล่นกัน
คู่ชิง
5ลูกคู่ชิงคู่ที่เงินรางวัล 2,000 บาทเนี่ย5ลูกอันดับแรกก็จับกันก่อนดีกว่าว่าใครคู่ใครบ้าง
ใครเบอร์หนึ่ง
จับยังจับให้ดิ้วจับให้ดิ้วหนึ่ง
ดิวได้เลข14อันสุดท้าย
สุดท้ายเลยสุดท้ายเลย
ไอ้ที่เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งชีพ
ชั้นสองเบอร์สองไอ้แพท
3อาร์ม
สามอาร์ม
สี่ใครครับผม
ใครสี่
กูเบอร์สี่
เฮ้ยอาร์มเจอตัว
ไอ้บิ๊กเบอร์อะไรเบอร์กระมอส
เบอร์หก
เบอร์หก
บิ๊กเบอร์หก
หนูรัตเบอร์ห้าหนูรัตเบอร์ห้าบังกะแลตเบอร์ห้า
กูเบอร์เจ็ด
แอลเบอร์แปด
แอลแซง
โอเคผมจับคุณไว้แล้วไปดูกันเล่นกันเลย ครับคู่แรกเป็นจื้อและก็แพ้
ไม่ใช่ชีพ
ที่ของไอ้ที่เคยซ้อมมาก่อนไหม
ซ้อมมาแต่เมื่อวาน
ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ที่โกงนี่หว่า
แพ้ล่ะ
ไม่เคย
ไม่เคยเลยไม่เคยเลย
แต่ละคนหวานเย็นทั้งคู่
เอาความรู้สึกกันใครชนะเธอก่อน
แค่นี้การนั่งนี่ก็รู้แล้วใครจะชนะ
แพ้เสร็จก่อน
เฮียพวกมึงตื่นยังไง
โอเคพร้อมไหมทั้งคู่พร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมแล้วเริ่มนะครับลูกแรก
โอ้ยเสิร์ฟ
ไม่นับไม่นับเอาโต๊ะครับ
อาชีพเสิร์ฟอ่ะเฮ้ย
ใครใคร
เอาจังเอาเสิร์ฟดีๆเบาๆถึงมันก็จะได้นับแต้มไง
เออ
เออ เออ ได้แต้มครับ
1-0
เฮ้ยภาพไม่ตั้งใจนะ
โอ้ยมึงดูขนาดโต๊ะด้วย
พี่ชีพอ่ะ
เหมือนเดิมที่เหมือนเดิม
โอ้ย 2-0สุดท้ายแพ้ออกแน่นอน
แพ้2,000หมดได้นะ
โอ้ยไปวาดรูปไปตุ๊กตาไป ไม่ต้องเล่นก่อนละโอเคครับเกมแรกที่ชนะได้เข้ารอบไปก่อน ไปดูคู่ต่อไป
เหลือคู่ต่อไป เลย สบายเหลือ ถ้าผมเหลือ
โดนสบาย
ไอ้วุ้นต่อยปากกู
เดี๋ยวตบหน้ามึงมาพอดี
เฮ้ยใครดอกได้10 ครั้งก่อนคนนั้นได้เสิร์ฟ1 2
3 4 5
ไอ้อามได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 ้
เร็วจัดเราไปดูภาพ
ไม่นับของกูเลยสัตว์ไม่นับแต่ของมันอ่ะ
พร้อมแล้ว เริ่มเลย
นี่มันเก่งมากเหรอวะ
ไอ้นี่มันเก่งมากเหรอวะ
โอ้ เสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลย โย บัก
โอ้ย
เฮ้ยตรงนั้นเหรอ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
บอลไม้ไม่รู้
เก่งมากนะไอ้
ไม้ไม่รู้
ไอ้เหี้ยมันจะเป็นคนที่เอาชนะเทพเจ้า
ไม้ไม่รู้
เอ้ย
2-1 2-1
ไม่ได้ค่ะเลย เสร็จแล้ว
ถือว่าเป็นการกดดันนะใจเย็นต้องพูดต้องหายใจลึกครับ ไอ้อาร์มชนะเทพเจ้า
เทพหนังหมา
ไอ้เหี้ยแพ้ครั้งเดียวมึงกลายเป็นเทพขี้เลือนเลย อ่ะคู่นี้อาร์มชนะ ไปเจอคู่ต่อไป ต่อไปครับ น้องตอกแลน กับ
ดูรัก
น้องบุ๋มบิ๊กน้องบิ๊ก
โอเคโอ้ยนั่งกินจริงเหรอนั่งกินเล่นได้นะแล้วแต่
แล้วแต่ได้หมดได้หมด
โอเคลูกแรกถ้าเกิดพร้อมแล้ว
ยังก่อนชุบก่อนไปชุบก่อนเสิร์ฟ
พลิกได้พร้อมแล้วไปเลยครับ
เฮ้ย
ได้
เสียคะแนนแล้วเสียแป๊บมึงเขาโกรธอะไรกัน
ใจเย็นหน่อยดีนะ
อันนี้คือถือว่าเสียแต้มไหมครับกรรมการบอกว่าเสียแต้มคือน้องรัฐ1 คะแนน เฮ้ย
เจอลูกย้อยเจอลูกย้อย
หายเลย
เอามา
โอ้ยมันก็ยืน
อ้าว
สุดท้ายมึง
ยัง
ไม้ห้ามโต๊ะนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันได้ดิโดนได้
ได้
ไม่กติกาสากลพลิกเน็ตคือเอาใหม่ เพราะว่าเสียจังหวะการตี
เฮ้ยโง่แล้ว
ไอ้กูกรรมการสากลไอ้สัตว์
เฮ้ย
2-1ครับ
2-1
น้องปักแลตนำ
เอาแล้วได้เลย
แล้ว
เหลือ 2,000 ลูก
ดูได้เขาตัวไอ้เนี่ย
สรุปคือปักแลตชนะ
โอเคครับผมต่อไปคู่ออนตอนแล้วก็จะมี มาดูกันว่าคู่นี้ใครจะเป็นคนเสิร์ฟก่อน
ไปจบ
แพ้แล้วมึง
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับ อุ้ย ผมเห็นเลย
เป็นผู้หญิงพี่ก็ไม่ยอมหรอกน้อง
1-0ตอนนี้ 1-0
เฮ้ย
เฮ้ย
นอก
เพแบ็ค
ก็
กรรมการครับ
นอกเอามาลูกมา
รับนอกโต๊ะรับนอกโต๊ะรับเลยรับเลย
ออก
โอเค
โอเค
1 เท่า
โอเค
มีสิทธิ์โยมีสิทธิ์โย
กูเชื่อไปได้ไงวะ ไอ้เหี้ยเฮ้ยเราเสียแต้มเราได้เสิร์ฟดิ
อันนี้1 เท่านะครับ
มันเสิร์ฟเอสนะมึงมันเสิร์ฟเอสนะมึง เฮ้ยบอกแล้วมันเสิร์ฟเอสมันเสิร์ฟเอสนะมึง
อันนี้ 2-0 1 2-1
2-1
เอาฝั่งนี้ก่อนเอาฝั่งนี้ก่อน
เนี่ยต้องลุกไปที ไปแล้ว
เสิร์ฟเอสแม่งใส่แล้วเสิร์ฟเอสอีกแล้ว
3-1 เริ่มเองนะครับ ไป
เดี๋ยวถ้าพี่ชนะพี่ให้หนู500หรือว่าปลอบขวัญ
โอเคดูคู่ต่อไป
โอเค
เดี๋ยวต่อไปลุงตู่ครับลุงตู่
ลุงเก่ง
ยิงโชว์หาคนได้เสิร์ฟ
มึงกลายเป็นตลกสังขารเนี่ยเหรอ
ต่อไปโอ้ได้เสิร์ฟนะครับถ้าพร้อมแล้วเล่นได้เลยแบบนี้3ลูกออกเลยนะครับ
เฮ้ยเป็นไงดูท่าแล้วก่อน เฮ้ย
ไม่ใช่นิด
ไม่โดน
ไม่ใช่เทนนิส
ผิดเกม
เฮ้ยมีคืน
ไข่ไข่ โอ้ย
เฮ้ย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 
อะไร
ไปท่าเมื่อกี้ท่าปิดประตูหลังรถตู้
แต้มตอนนี้ 1-0 แล้ว
ไม่จริง
ทำไม่จริงนะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาก็รู้กูเล่นเป็น กูนี่6 ปีบอกเลย
เฮ้ยเล่นสอง เดี๋ยวก่อนไอ้เหี้ย
คุกกิ้งคุกกิ้ง
ปล่อยผ่านไปก่อน โอเค1-0แล้วต่อไปได้เลย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันรับได้ตลอดเลยอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ2-0แล้วอันนี้
เฮ้ย
2-1 2-1
เอาเว้ย ยัง
เฮ้ย
ได้ได้เพราะไม่ใช่เสิร์ฟ
เฮ้ยสำหรับ2,000เนาะ
โอเคสรุปแล้วคือลูกเกดรถตู้ชนะ
โอเคครับต่อไปเป็นปกป้องแล้วก็ปกป้องสอง ออกได้ออกหาคนได้เสิร์ฟก่อน
กำไอ้ไปชุบ
ยิงชุบ
เดี๋ยวเสิร์ฟก่อน
โอ้ย
โตใหญ่ทั้งไงจ้ะ
เอาไปบ้องเสิร์ฟ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเสิร์ฟเอฟล่ะ
1-0นะบ้องนำ 1-0
เสิร์ฟลูฟี่ เงียบเลย
เฮ้ย
ต่อไป 1-0
2-0แล้ว
2-0แล้ว
บ้องนำ 2-0 แล้ว
อีกลูกสุดท้ายไอ้ป้องสองออกเลย
ไอ้ป้องสองออก ไอ้ป้องสองเสิร์ฟแล้ว
ไอ้เหี้ยก็ได้คนพากดิ
งั้นเปลี่ยนชื่อไปไอ้จ้อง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 
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ทำน้องไปแซ่ลงคอ
ยอมรับแล้วเหรอ
ยอมรับแล้วเหรอป้องสองแพ้ไปครับ
สรุปป้องหนึ่งชนะ
คนพิการแข่งกับผู้หญิงนะครับตอนนี้
มึงชนะก็มึงชนะคนพิการถ้ามึงชนะมึงก็ชนะผู้หญิงอ่ะ
สรุปแล้วเหี้ยทั้งคู่
ถ้าพร้อมแล้วจิ้งฉุบหาคนเสิร์ฟก่อน
พร้อมยังลูก
เฮ้ย
พี่พร้อมนะแล้วน้องพร้อมยังลูก
สู้นะน้องกับเฟอร์บี้เลย
โอเคมา
หาคนเสิร์ฟก่อน
ไปชม เดี๋ยวเสิร์ฟก่อน
ก่อน
โอเคพร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับ
ขอไก่ด้วยพี่
ยังไม่ลองเสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลย
เฮ้ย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 
เกือบแล้ว
ผู้พิการนำ 1-0 ครับ
เย้ผู้สมประกอบที่แต่ว่าเป็นผู้หญิงโจทย์ศูนย์เดียว
น้องเสิร์ฟ
โย เฮ้ย
เข้าอ่ะเข้าครับผู้พิการหนึ่ง
เฮ้ยกอไก่
เฮ้ย
เฮ้ยกอไก่ได้ว่ะ
ไก่ว่ะ
ตอนนี้ผู้พิการนำ 2-1 ครับ
1โยเอาไก่เอาไก่เอาไก่
สึกขึ้นแบบเร็ว
ยัง เสิร์ฟ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เอาดิ
เฮ้ย
แล้วก็คือผู้พิการชนะ
แล้วคู่กูก็คือแบบใครชนะคือแบบไปรอรอบชิงเลย
เฮ้ยเออว่ะ ไปรอรอบรอง
รอบรอง
รอบรอง เฮ้ยคู่ต่อไป มาคู่ต่อไปคู่นี้ก็คือชนะมาแล้วคนละหนึ่งรอบแล้วขึ้นมาเจอกันก็คืออาร์มกับชีพนะครับอาร์มขอให้ชุบใครเสิร์ฟก่อน
โอ้
มึงมันด้วยไอ้เหี้ยมันด้วยนี่ตอนออกไปกันไกลขนาดนี้ชัดเลยอ้าวถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับ
กูจริงนะจริงกูจริงนะ
เฮ้ย
กูจริง
เฮ้ย 0-1-0 เฮ้ย ลมผ่านเร็วมากแบบกูเย็นอ่ะกูเย็นเฉยๆอ่ะแป๊บเดียวเวทมึงนอนแล้วนะ โอเคพอแล้วเริ่มต่อ
ดีนะ
ไอ้สัตว์ตอนแรกก็ปกติตอนนี้กดดันแล้วกดดันแล้ว
ปกติแล้วปกติแล้ว
อย่าแพ้มันนะ
ลงกับน้องไปเยอะ
เฮ้ย ชิปเสิร์ฟไออาร์มนำ2-1ครับ
ไม่รอดหรอก
เล่นยังเก่งอยู่
น้องกู แจ๋วแจ๋ว
โอเคคู่นี้อาร์มชนะ ไปคู่ต่อไป
ต่อไปครับผมชนะมาเหมือนกันเดอะมีและหนูรัตนะครับยังไงดีดูที่ชุบก่อนดีกว่า
ที่ชุบก่อน
พี่มีเจอแต่ผู้หญิงเนี่ยรัตจะยอมเขานะ
ชนะก็แค่หน้าตัวเมียแค่นั้นแหละ แต่มีทางใช้แต่มีทางใช้
แต่มีทางใช้ไงแต่หน้าตัวเมียไง
รัตร้องเพลงคงมันเท่าไหร่
เราเพลงคงไปเลย
ไม่มีผลเราเมียกูนั่งร้อง
ลองโชว์หน่อยร้องเลยกราบเท้ายาโมที่
อะไรนะกลับได้โมที่บริษัท เฮ้ยเอาเลยมา
เดี๋ยวเราโชว์ก่อน
โอเคร้องเพลงก่อน
เป็นไง
ไม่เอาดีกว่า
เร็ว
เฮ้ย
ผมไม่เสิร์ฟไม่เสิร์ฟไม่เสิร์ฟ
เนี่ยฟังรออยู่อย่างนี้รอได้ไป
บ่เป็นอย่างเขาเข้าใจ ไปโลดไป บ่ต้องห่วง
ไปแล้ว
ไม่เกี่ยวอะไรหรอกแต่ร้องเฉย แต่ว่าแข่งเกม
เฮ้ยโอ้ยเหี้ยหน้าตัวเมีย
มึงเสิร์ฟผู้หญิงอย่างงี้
ใครจะรับได้วะเนี่ย
กูก็รับไม่ได้เมื่อกี้เนี่ย
ใครจะรับได้ไอ้เหี้ยไปเที่ยวคนอื่นอ่ะใครจะรับได้
ไม่ต้องพูด
รับเสิร์ฟ เนี่ย น้องก็ตัวแค่นี้ไม่ได้ก็เสิร์ฟแรง
เขาจะมีปัญญา
เขาจะมีปัญญาตีให้ลงคอร์ดเหมือนมึงไหม
อ้าว ดู
เอาอย่างเงี้ย
ดูดิประดับตกแต่งเราโลก
มึงอย่าทำให้เขาตกใจดิสัตว์
เท่าไหร่เนี่ย2-0แล้ว
2-0แล้ว
โอ้โหมีแค่ศูนย์ไอ้หนูเอ้ยทำสาม
มา
ที่นี่เลิกแล้ว เฮ้ย
สีสองสีอยู่
2-1 2-1เฮ้ย เฮ้ย
นี่คือแพ้ผู้หญิงกากไอ้เหี้ย
หน้า
หน้าตัวเมีย
เอามาสุดท้ายครับตัดสินแล้วตรงนี้
เดี๋ยวพี่ชนะพี่ให้500ไอ้แต่เงินรางวัลกูหายขึ้นเลย500 บาท500 บาท500 บาท
ชนะแต่ถ้ามีได้ตังค์ต้องแบ่งน้องเขาด้วย
สองคนเลยกูบอกไปสองคนแล้ว รอบหน้าแข่งผู้หญิงไปกูเหลือ500เลยนะ อ้าวต่อไปลุงเก่งกับปกป้อง
โอเคครับต่อไปเป็นชนะเหมือนกัน ลุงเก่งกับปกป้อง นั่งอย่างนี้ด้วยเหรอวะเนี่ยป้องนั่งอย่างนี้
ทำไม่ได้ ก็ได้ขัดสมาธิเดี๋ยวนี้นั่งที่ไม่ได้แล้ว
นั่งขัดสมาธิใช่ป่ะไม่หันหลัง
แต่ว่าสุดยอดเลยนะครับแต่นั่งขัดสมาธิแล้วนั่งขัดสมาธิ
ขัดสมาธิอย่างนี้เนี่ยแอบนั่งเนี่ยไอ้ป้องนั่งอย่างนี้
ขัดสมาธิอันนี้เขาเรียกว่า นิสัยไม่ดี มีมารยาทอย่างนี้นั่นคือสิ่งที่ทำได้ ขัดสมาธิ
นี่โยมหาคนเล่นก่อน
ยิงฉุบ
ลุง
เฮ้ยลุงมันจริงจังเลยลุง
เฮ้ยจริงจังจริงเจ้า
ลุงก็อยากได้2,000จัดอ่ะ
ลุงยืนแล้วเนี่ยลุงยืนแล้วเนี่ย
กะ
ดูโต๊ะหน่อยดิ
กะติดลำโพงรถตู้เพิ่มเลยเนี่ย
ทำจอหน่อยครับ ที่จอแบบหมุนอยู่
เพิ่มจอหน่อย
ป้องนะพร้อมแล้ว
เฮ้ยโอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยน้ำตาไหลข้างนึงแล้วเดี๋ยวเมื่อกี้ป้องเสิร์ฟพิกเน็ตยังไม่นับยังไม่นับ
ไม่ได้สมัย
ทำไม
ตอนนี้คะแนนเป็นไงนะ
0-0
0-0นะโอเคโอเค
เฮ้ย
อันนี้คือป้องเสีย
อ้าวเหรอ
หรือเปล่าวะไม่เสียโอเค
เสิร์ฟ
เฮ้ย1-0 0แล้ว1-0
แล้ว1-0แล้ว
โอ้มาดอกแล้ว
มาดอกแล้วเว้ย
ทางลงใจ
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
เต็ม
เฮ้ยเรียบร้อยเอาแล้วครับ หน้าจอเริ่มหายไปเรือนรางแล้ว สู้ครับ
เฮ้ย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 
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง มึงอย่าเถียงอย่าเถียงอย่าเถียงไม่ลง อย่าเถียงไอ้นี่สองตาสี่ตาเนี่ยจัด
ไอ้เนี่ยดูว่าช้าเนี่ยว่าช้าเนี่ยว่าช้าเนี่ย
ดูว่าช้า
ครับ
โอเค
ครับ
สรุปว่า
ไม่ลง
ไม่ลงไม่ลงไอ้สัตว์โอ้ยขี้โกงไอ้เหี้ย
โวยวายด้วย
เอาไป ยังครับหมดแล้วหมดกำลังใจแล้วกำลังใจเครื่องเสียงรถตู้ไม่ได้แล้ว
แรงน้อยๆหน่อย
เฮ้ย
ยังครับถือว่ากดดันทั้งคู่ครับ โอ้ย ผู้ชนะคือปอ
หายไป2,000คู่ต่อไป
ต่อไปนะไอ้เตี้ยไอ้หน้าตัวเมีย
ชนะก็เป็นหน้าตัวเมีย
แล้วจับฉลากเจอแต่ผู้หญิง
ถ้ามึงชนะมีเตี้ย
ไปเข้าไปเข้า
มันหมายถึงเยอะ
ก่อน
ดี
ไม่แล้วเลยเสิร์ฟเลยนะ เราอยู่ที่โต๊ะมาเสิร์ฟด้วย
รุ่นพี่มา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 
น้องมีเมียพวกพี่ลงไปเยอะ
เฮ้ยคู่นี้
สวยสวยสวย แจ๋ว
นี่จะจันบิ๊กกว่า
แจ๋ว1-0แล้วครับอาร์มนำ1-0แล้วฮะ
โอ้ยเรียบร้อยเลย
เรียบร้อย เร็วเร็วจริง
ตาอย่าลอยนี่ตาอย่าลอย
น้องกลัว
น้องไม่กลัวเล่นไม่ออก
เราเหวอพูดถึง
เอาหนึ่งเท่าแล้วหนึ่งเท่าแล้ว
เป็นไรเนี่ย
ใจว่ะ
จะเอาให้ได้เลย
หลังอย่าไปเรียนพี่พี่
เอาละไปเติม เว้ยเว้ยเอา
ลง
ลง
ไอสัตว์เอ้ยแม่งเช็คปุ๊บเลยเนี่ยมีดิวเนี่ยมีดิวเนี่ย
รอไป
โอเคโอเค ว้ยอุ้ย
เสิร์ฟ
แล้วเสิร์ฟแล้วเอาแล้วโอกาสของเรามาถึง
ฝึกมากี่ปีแล้ว
โอ้พี่พี่วิน
เรียบร้อยนะสามแพ้ไป3-2พูดออกไป ต่อไปฮะ
ไอ้ป้องไอ้
ป้องกับ ดิวนะ
ไอ้ป้องถ้ามึงชนะนี่มึงโดนคดีนี่เลยนะแบบทำร้ายพวกคนทุเราที่อะไรอ่ะพิการอ่ะ
พิการอ่ะ
ผู้คนภาพ
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะเลยเสิร์ฟก่อน ดิวเสิร์ฟแล้วนะ ไอ้เหี้ยมึงก็ยอมไปก็ได้ มึงไอ้เหี้ยจริง
เข็นไม่ดิเข็นไม่ดิ ไอ้ที่นี่ก็ไม่เข็น
พี่การไม่ได้โง่ด้วย
เฮ้ยแล้วก็เลยมึงจะรับฝั่งนี้ยังไง
อ้าวจะโดดไปเรื่อย
มา
เริ่มเลย
ขอไก่แน่นอนบอก
เก็บเอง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 เลย
เก็บเอง
โอ้ยมึงใจร้ายเนาะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้ว
ก็ไม่แพ้พิการว่ะ
เอาแล้ว
มึงจะดูถูกตัวพิการไม่มากนะ ตัวพิการก็มีฝีมือ
เดี๋ยวนำ1-0
2,000ง่ายๆเลยดิวเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวนำ2-0
ทีนี้ถ้าเกิดดิวชนะคือชนะ
โอเค
ดิวไปรอรอบจริงเลยมา
เฮ้ยโอ้โหแม่งไม่
ยัดเลย
ยัดเลยเสือยัดเลย
ต้องชาวบ้านก็ลำบากกันตอนนี้ ได้ยัง
ใจเย็นใจเย็นยืนถึงร้อนร้อนเย็นเย็นเย็น ใจเย็นเย็นต้องเตรียมตำแหน่งใช่ไหม
เฮ้ยไม่ไหวแล้วเร็วเร็ว3-0
เฮ้ย
3-1 3-1 เก็บแดงกันดิ
ใคร สรุปดิวชนะบอกว่าไป ใจว่าทีนี้ดิวต้องไปจริงกับจะมีแล้วเย้ ต่อไปรอบจริงแล้วใครคนเราหนึ่งชนะไปได้ตังค์ไปเลย
5 แต้มชนะเลยอ่ะ
กูสบายนะเพราะผู้หญิงก็ชนะไปแล้วพี่การชนะไปก็ไม่เป็นไร
เฮ้ยเกมเขาเป็นอะไรกันหนึ่งเกมนี้ขอเล่น5 ลูก
5 ลูกเลย
ใช่เงิน 2,000 ได้ไป
มีแบบว่าภาษากลก็5 ลูก 3-0 ออกมีไหม
ไม่มี
มาเลขครบเลย
ใช่5 แต้มก่อนชนะ
ชุบ
2,000 บาทนะครับ
เฮ้ย
ครับ
ไอ้นี่ก็เต้นรับ
มา
เดี๋ยวเริ่มก่อนครับ
เฮ้ย
เสิร์ฟแบบมืออาชีพ
เอาธรรมดา
ธรรมดา
เอ้าเฮ้ย
เสิร์ฟแรง
1-0 มันรู้ไงว่ากูขยับไม่ได้
จะไม่เล่น1-0
แต่ยันรถเข็นกู
ทำให้ทุกคนอยากกลับมาเล่นปิงปอง
ทำให้หลายคนอยากกลับมานั่งวีลแชร์อีก ภูมิใจมาก
ไม่มีใครอยากไปนั่ง
ไม่ใช่อะไร ไปแล้วกอไก่กอไก่กอครับยังกอไก่อยู่ปุ๊บ
เฮ้ยงานโตอ่ะ
มาเร็วเลยลองดูแล้วเว้ย เฮ้ย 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 คู่นี้โหดจริงว่ะ
เฮ้ย แล้ว3-1แล้ว
ถามจริงพี่ภูมิใจเหรอ พี่ชนะพี่ภูมิใจหรือเปล่า
ผู้หญิงสู้พิการ
กูเราก็มึงแต่ละคนเลย
นี่กูไต่เต้าชนะขึ้นมากูลองสู้ดีๆ
3-0
3-0
อีก2ลูกเดียวพวกเขาเว้ย
พลิกได้
พลิกได้เฮ้ยคู่นี้มันเก่งจริงนะเนี่ย
เฮ้ย
เยอะหน่อย
แต่ลูกนึงนะ
ตีใครแตกตีใครแตก
ยังไม่มีพี่ชายเหรอเฮ้ยตรงไหนไม่ตายว่ะถ้ามีพี่ชายมีกำลังใจเยอะเลย
นะ
เอาว่าไม่เลี้ยงว่า
โอ้สมมติ
4-0
ลูกสุดท้ายครับตัดสินเดี๋ยวมิ้นทำไม่ได้ให้เงิน2,000 บาทไปเลย
โอ้
โอเคครับผลเป็นเอกมัยนะครับ เดี๋ยวมีได้เงินรางวัล 2,000 บาทไป
ถามจริงเงินสกปรกเอาไปใช้เริ่มสบายใจ
โอ้นี่กูตีด้วยมือกูเองก็ยังสกปรกอีกเหรอ
โอเคก็ถือว่าเป็นการเล่นกีฬาใน
กีฬาสัมพันธ์ในออฟฟิศ
กีฬาสัมพันธ์กันนะครับเอาโต๊ะเอาอะไรมาที่บ้านมาทำเองแต่ว่าต้องไอเนี่ยพวกนี้ให้บ้านซื้อเองนะ
ใช่
มาทำเองทุกอย่างเลย
ลวดเนี่ยก็ต้องมาพันเองนะ
ให้บ้านพันเองโอเคถ้าเกิดชอบคลิปนี้ผมไลค์แชร์ subscribe โอน่าด้วยครับผมทุกอย่างมีให้เดี๋ยวขึ้นให้ดูทั้งหมดนี่เลยนะเราเดียวเราไปติดตามไปจัดการไปสนับสนุนพวกเราในทุกช่องทางต่างๆด้วยครับผมโอเคแล้ววันนี้โอน่าขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ